เคยไหมครับ ที่มีใครบางคนเข้ามาพูดกับเราด้วยสีหน้าที่ดูเป็นมิตร น้ำเสียงนุ่มนวลและใช้คำว่าหวังดีเป็นเกราะกำบังให้คำพูดของเขาดูปลอดภัย ฟังแล้วเหมือนไม่มีพิษมีภัยนะครับ แต่ทันทีที่บทสนทนานั้นจบลง เรากลับรู้สึกไม่สบายใจ และความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน และความแน่ใจในตัวเองค่อยๆ ลดลงโดยที่เราอธิบายเหตุผลไม่ได้ ทั้งที่เขาไม่ได้ด่าว่าไม่ได้ดูถูก และไม่ได้พูดอะไรแรงๆเลยแม้แต่น้อย แต่คำพูดเหล่านั้นนะครับ กลับฝังอยู่ในหัวทำให้เราเริ่มตั้งคำถามกับความฝัน ความสามารถ และเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างไม่รู้ตัว และนี่นะครับคืออันตรายของคำหวังดีที่ไม่ได้เกิดจากความปรารถนาดีอย่างแท้จริง เพราะในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ทุกคนที่พูดว่าหวังดี จะต้องอยากเห็นคุณไปได้ไกลกว่าตัวเขา บางคนเลือกใช้คำพูดที่ดูเป็นห่วง เพื่อปิดบังความรู้สึกอิจฉาที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ และแทนที่จะเผชิญหน้ากับความไม่พอใจในตัวเอง เขากลับเลือกส่งต่อความลังเล ความกลัว และข้อจำกัดเหล่านั้นมาให้คุณแบกรับอย่างแนบเนียน จนคุณไม่ทันระวังตัว สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกิตคนคิดต่าง คำเตือนนะครับ บทความนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะครับ หากใครที่ยังไม่พร้อมสามารถกดข้ามได้เลยครับ ความอิจฉาที่ไม่ตะโกนแต่กระซิบนะครับ คือรูปแบบของความรู้สึกลบที่อันตรายที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะมันไม่มาในรูปของคำด่า ไม่มาในรูปของการโจมตีตรงไปตรงมา และไม่ทำให้เรารู้สึกว่ากำลังถูกทำร้ายในทันที คนประเภทนี้นะครับจะไม่แสดงตัวเป็นศัตรู เขาจะยืนอยู่ข้างเรา พูดกับเราด้วยท่าทีเป็นมิตร ใช้ถ้อยคำสุภาพ และแฝงตัวอยู่ในบทบาทของคนที่หวังดีกับเราอย่างสมบูรณ์แบบครับ จนคุณไม่มีเหตุผลเพียงพอจะปฏิเสธหรือระแวง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ คือคำพูดเหล่านั้นค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในความคิดทำหน้าที่บั่นทอนความมั่นใจทีละน้อย โดยไม่ทิ้งร่องรอยของการทำร้ายอย่างชัดเจน ความอิจฉาในลักษณะนี้ไม่ต้องการให้เราล้มลงในทันที แต่อยากให้เราหยุดเดิน อยากให้เราชะลอ อยากให้เราเริ่มลังเลในจังหวะที่เรากำลังจะก้าวไปไกลกว่าเดิม คนที่อิจฉาแบบกระซิบนะครับ มักไม่เคยพูดว่าเขาไม่อยากเห็นคุณสำเร็จ เขาจะเลือกใช้คำเตือนแทนคำห้าม ใช้ความเป็นห่วงแทนการต่อต้าน และใช้เหตุผลที่ฟังดูสมจริงแทนความรู้สึกด้อยค่าที่เขาไม่กล้ายอมรับกับตัวเอง ลึกลงไปในใจของเขานะครับ ความก้าวหน้าของเราคือกระจกที่สะท้อนความล้มเหลว หรือความกลัวของเขาเอง และแทนที่เขาจะยอมรับว่าตัวเองยังไม่กล้าเปลี่ยนแปลง เขากลับเลือกทำให้เราเชื่อว่าการพยายามมากกว่านี้อาจไม่คุ้มค่า การฝันให้ใหญ่ขึ้นอาจเป็นเรื่องอันตราย และการออกจากพื้นที่ปลอดภัยอาจนำไปสู่ความเจ็บปวดที่ไม่จำเป็น อันตรายที่สุดของความอิจฉาแบบนี้นะครับ คือมันไม่ทำให้เรารู้สึกโกรธ แต่ทำให้เราเริ่มไม่มั่นใจในตัวเอง เราจะไม่รู้สึกว่ามีใครทำร้ายเราโดยตรง แต่จะเริ่มตั้งคำถามกับการตัดสินใจของตัวเอง เริ่มกลัวความล้มเหลวทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือ และเริ่มลดมาตรฐานความฝันของตัวเองลงเพื่อให้สอดคล้องกับกรอบความคิดของคนรอบข้าง โดยที่เราเข้าใจผิดว่านั่นคือความรอบคอบและความมีเหตุผล ทั้งที่จริงแล้วนะครับ มันคือการถอยหลังอย่างเงียบงัน หลายคนสูญเสียโอกาสสำคัญในชีวิตไปนะครับ ไม่ใช่เพราะขาดความสามารถ แต่เพราะฟังเสียงกระซิบเหล่านี้ซ้ำๆจนกลายเป็นเสียงในหัวของตัวเอง เมื่อถึงจุดหนึ่งครับ คุณจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือความคิดของใคร เพราะมันกลมกลืนเข้ากับความคิดของคุณอย่างสมบูรณ์แบบ และนั่นแหละครับ คือชัยชนะที่แท้จริงของความอิจฉาในคราบความหวังดี และวิธีรับมือกับความอิจฉาที่ไม่ตะโกนแต่กระซิบในฉบับของพี่กิตนะครับ ต้องเริ่มจากการยอมรับความจริงว่า คนที่พูดดีกับเรา ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากเห็นเราไปได้ไกลเสมอไป การยอมรับข้อนี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายนะครับ แต่คือการมองโลกตามความเป็นจริง เพราะมนุษย์ทุกคนมีอัตตา มีการเปรียบเทียบ และมีความรู้สึกด้อยค่าในบางมุมของชีวิต การปกป้องตัวเองจึงไม่ใช่เรื่องผิด และไม่ใช่ความหยิ่งโอโส ขั้นแรกของการรับมือนะครับ คือการฝึกแยกแยะระหว่างคำเตือนที่มีข้อมูลจริง กับคำเตือนที่เกิดจากอารมณ์ คำแนะนำที่ดีจะทำให้เราเห็นทางเลือกเพิ่มขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้น และรู้สึกมีพลังในการตัดสินใจ แต่คำกระซิบของความอิจฉาจะทำให้เรารู้สึกกลัว สับสน และไม่กล้าเลือกทางไหนเลย หากคำพูดใดทำให้เรารู้สึกเล็กลงโดยไม่มีเหตุผลเชิงรูปธรรมนะครับ นั่นคือสัญญาณที่คุณควรระวัง
ขั้นต่อมาคือการพิจารณาที่มาของคำพูดอย่างซื่อสัตย์ ไม่ใช่เพื่อดูถูกคนอื่นนะครับ แต่เพื่อประเมินความน่าเชื่อถือ คนที่ไม่เคยเดินในเส้นทางเดียวกับคุณ มักจะมองความเสี่ยงใหญ่กว่าความเป็นไปได้ คนที่ไม่เคยผ่านความล้มเหลวเพื่อเรียนรู้นะครับ มักจะกลัวความผิดพลาดมากเกินจริง และคนที่ยังติดอยู่กับที่ มักไม่สบายใจเมื่อเห็นคนอื่นเคลื่อนไหวเร็วกว่า คำแนะนำจะมีคุณค่านะครับ ก็ต่อเมื่อผู้ให้คำแนะนำเข้าใจราคาที่ต้องจ่ายของเส้นทางนั้นอย่างแท้จริง อีกสิ่งสำคัญนะครับ คือการเรียนรู้ที่จะรับฟังโดยไม่รับมาเป็นภาระ เราไม่จำเป็นต้องโต้เถียงนะครับ ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ และไม่จำเป็นต้องอธิบายความฝันของเราให้ทุกคนเข้าใจ การนิ่งและการไม่ตอบสนองทางอารมณ์นะครับ คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนที่สุดสำหรับคนที่ใช้คำหวังดีเป็นเครื่องมือควบคุม ความเงียบนะครับ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเลือกสงวนพลังไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่า สุดท้ายนะครับ วิธีรับมือที่ทรงพลังที่สุด คือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคำอธิบายแทนเรา อิจฉาที่กระซิบจะสูญเสียพลังทันทีที่เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เพราะคนประเภทนี้นะครับ ไม่กลัวคำพูดของเรา แต่กลัวหลักฐานของความสามารถ และความกล้าที่เขาไม่มี การเติบโตของเราจะเป็นทั้งคำตอบและเกราะป้องกันในเวลาเดียวกัน ในโลกที่เต็มไปด้วยคำหวังดีปะปนกับความรู้สึกลึกๆ ที่ถูกยอมรับนะครับ สิ่งสำคัญไม่ใช่การปิดหูไม่ฟังใครเลย แต่คือการเลือกอย่างมีสติว่าเสียงไหนควรฟัง และเสียงไหนควรปล่อยผ่าน เพราะชีวิตของคุณนะครับ ไม่ควรถูกกำหนดโดยความกลัวของคนอื่น และความฝันของคุณนะครับ ไม่ควรถูกลดทอนเพียงเพื่อทำให้ใครบางคน รู้สึกสบายใจกับความจริงของตัวเอง หัวข้อต่อมานะครับทำไมคนอิจฉาถึงต้องแกล้งหวังดีนะครับทำไมคนอิจฉาถึงแกล้งหวังดี เหตุผลที่คนอิจฉาจำนวนมากไม่แสดงความรู้สึกของตัวเองออกมาตรงๆนะครับ แต่เลือกสวมหน้ากากของความหวังดีไว้ตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนมีมารยาทสูง หรือมีวุฒิภาวะมากกว่าคนอื่นนะครับ แต่เป็นเพราะความอิจฉาเป็นอารมณ์ที่มนุษย์ส่วนใหญ่ไม่กล้ายอมรับกับตัวเอง การยอมรับว่าตัวเองอิจฉาใครบางคน เท่ากับการยอมรับว่าตัวเองรู้สึกด้อยค่า รู้สึกแพ้ และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เพียงพอในบางด้าน ซึ่งเป็นความจริงที่กระทบอัตตาอย่างรุนแรง ดังนั้นนะครับ สมองจึงเลือกวิธีปกป้องตัวเอง ด้วยการแปลงความอิจฉา ให้กลายเป็นสิ่งที่ดูดีมีเหตุผล และไม่ทำลายภาพลักษณ์ของตัวเอง นั่นคือการเรียกมันว่าความหวังดีนั่นเองครับ เมื่อคนอิจฉาแกล้งหวังดีนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้ากับความจริงในใจตัวเอง เขาสามารถบอกตัวเองได้ว่า เขาไม่ได้อิจฉาใคร เขาแค่เป็นห่วง เขาแค่คิดรอบคอบ เขาแค่ไม่อยากให้ใครเจ็บตัว วิธีคิดแบบนี้นะครับ ช่วยให้เขารักษาภาพลักษณ์ของคนมีเหตุผล คนที่ดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ และคนที่ดูเหมือนจะมีเจตนาดีอยู่เสมอ ทั้งที่ในความเป็นจริงนะครับ สิ่งที่เขากำลังทำคือการระบายความไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง ออกมาในรูปแบบที่สังคมยอมรับได้ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่คนอิจฉาจำเป็นต้องแกล้งหวังดี คือความกลัวการถูกเปิดโปง หากเขาแสดงความอิจฉาอย่างตรงไปตรงมานะครับ เขาจะถูกมองว่าใจแคบ ขี้อิจฉา และไม่มีวุฒิภาวะ แต่ถ้าเขาใช้คำว่าเป็นห่วง ใช้คำว่าเตือน และใช้เหตุผลที่ฟังดูสมจริง เขาจะได้รับการปกป้องจากสังคมทันที เพราะคนส่วนใหญ่มักไม่โจมตีใครที่อ้างความหวังดี การแกล้งหวังดีจึงเป็นเกราะกำบัง ที่ทำให้เขาสามารถแทรกแซงชีวิตคนอื่นได้ โดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ ในระดับที่ลึกลงไปกว่านั้นนะครับ คือการแกล้งหวังดียังเป็นวิธีควบคุมอย่างหนึ่ง คนอิจฉานะครับไม่ได้ต้องการทำร้ายเราอย่างโจ่งแจ้ง แต่เขาต้องการชะลอเรา ต้องการให้เราลังเล และต้องการให้เราอยู่ในระดับที่เขารู้สึกปลอดภัย ความสำเร็จของเรานะครับทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และแทนที่เขาจะเร่งก้าวของตัวเอง เขากลับเลือกดึงเราให้ช้าลง เพื่อรักษาสมดุลทางอารมณ์ของตัวเอง การใช้คำหวังดีเป็นเครื่องมือทำให้การควบคุมนี้ดูอ่อนโยนและยากจะปฏิเสธ คนอิจฉามักไม่อยากให้เราล้มอย่างชัดเจนนะครับ เพราะการล้มของเราอาจทำให้เขาดูเป็นคนเลวในสายตาคนอื่น แต่สิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ นะครับ คือการที่เราไม่ไปถึง ความสำเร็จแบบครึ่งครึ่งๆกลางๆ ความลังเลที่สะสม และการหยุดอยู่กับที่ นี่คือผลลัพธ์ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา เพราะไม่ทำให้เขาต้องรู้สึกแพ้โดยสมบูรณ์ และไม่ทำให้ใครมองว่าเขาเป็นต้นเหตุ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่คนอิจฉาต้องแกล้งหวังดี คือเขาไม่เชื่อว่าเราจะทำได้จริง ความไม่เชื่อนี้ไม่ได้เกิดจากการประเมินศักยภาพของเราอย่างเป็นธรรมนะครับ แต่เกิดจากการเอาข้อจำกัดของตัวเองไปวัดความเป็นไปได้ของคนอื่น เมื่อเขาไม่กล้าเสี่ยง ไม่กล้าเปลี่ยน และไม่กล้าล้มเหลว เขาจึงสรุปเอาเองครับว่า การเดินเส้นทางนั้นเป็นเรื่องอันตรายเกินไปสำหรับทุกคน และแทนที่จะยอมรับว่าตัวเองกลัว เขากลับบอกว่าคุณควรระวัง นอกจากนี้นะครับ การแกล้งหวังดียังทำให้คนอิจฉารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจมากกว่า เพราะการให้คำแนะนำ โดยเฉพาะคำแนะนำที่ไม่ถูกร้องขอ มักมาพร้อมกับตำแหน่งของผู้รู้ ผู้ที่อยู่สูงกว่าในเชิงจิตวิทยา เขาได้ยินอยู่ในจุดที่สามารถชี้นำ ตัดสิน และประเมินชีวิตของเรา โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกลดบทบาทจากผู้เลือกชีวิตของตัวเอง มาเป็นผู้รับคำตัดสินจากคนอื่นอย่างเงียบๆครับ
ที่สำคัญที่สุดนะครับ คนอิจฉาแกล้งหวังดี เพราะมันได้ผล คนจำนวนมากนะครับ หยุดเดิน ชะลอความฝัน และลดเป้าหมายชีวิตลง เพียงเพราะไม่อยากถูกมองว่าไม่ฟังคำเตือน ไม่อยากดูดื้อ และไม่อยากเสี่ยงต่อการถูกตัดสินว่าประมาท เมื่อเห็นว่าคำพูดของตัวเองนะครับ สามารถสั่นคลอนคนอื่นได้โดยไม่ต้องรับผิดชอบนะครับ คนอิจฉาจึงไม่มีแรงจูงใจจะหยุดพฤติกรรมนี้ ในท้ายที่สุดนะครับ การแกล้งหวังดีไม่ใช่เรื่องของคุณ แต่เป็นเรื่องของการจัดการอารมณ์ของเขาเอง มันคือกลไกป้องกันตัวของคนที่ยังไม่พร้อมยอมรับความจริงว่า ความสำเร็จของคนอื่น ไม่ได้ลดคุณค่าของเขา หากเขากล้าพอจะเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตัวเองนะครับ เขาจะไม่จำเป็นต้องเอาความกลัว ความไม่มั่นใจ และความอิจฉามาวางไว้บนเส้นทางชีวิตของคนอื่นเลยต่างหาก ต่อมานะครับคือสัญญาณของความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์ สัญญาณของความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ มักไม่ปรากฏชัดในครั้งแรกที่ได้ยินนะครับ เพราะมันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกถูกโจมตี แต่มักทำให้คุณรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจในตัวเองอย่างช้าๆ ความหวังดีประเภทนี้นะครับ ไม่ทำให้คุณโกรธทันที แต่ทำให้คุณเริ่มลังเล เริ่มคิดมาก และเริ่มตั้งคำถามกับความสามารถของตัวเอง โดยไม่มีเหตุผลที่เป็นรูปธรรม และนี่แหละครับคือเหตุผลที่มันอันตรายกว่าคำพูดร้ายๆ ที่ตรงไปตรงมา เพราะมันไม่ทิ้งบาดแผลให้เห็นชัดครับ แต่ค่อยๆบ่อนทำลายจากข้างใน หนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดนะครับ คือคนที่แสดงความหวังดีแบบไม่บริสุทธิ์ มักจะสนับสนุนเราเฉพาะในช่วงที่เรายังไม่โดดเด่น ยังไม่ประสบความสำเร็จ และยังไม่สร้างความรู้สึกเปรียบเทียบในใจเขา แต่ทันทีที่คุณเริ่มไปได้ดีนะครับ เริ่มมีผลลัพธ์ หรือเริ่มได้รับการยอมรับคำพูดของเขาจะเปลี่ยนจากการให้กำลังใจมาเป็นการเตือน การตั้งข้อสงสัย และการเน้นย้ำถึงความเสี่ยงอย่างผิดปกตินะครับ ราวกับว่าความก้าวหน้าของคุณเป็นเรื่องน่ากังวลมากกว่าน่ายินดีครับ และอีกสัญญาณหนึ่งคือคำแนะนำของเขา มักไม่เคยนำไปสู่ความชัดเจน แต่กลับทำให้คุณสับสนมากขึ้น หากเป็นความหวังดีที่แท้จริงคำพูดนั้นควรช่วยให้คุณเห็นภาพรวม เห็นทางเลือก หรืออย่างน้อยทำให้คุณรู้สึกมีพลังในการตัดสินใจ แต่ความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ จะทำให้คุณรู้สึกกลัว รู้สึกว่าทุกทางเลือกเต็มไปด้วยความเสี่ยง และสุดท้ายนะครับ คุณไม่กล้าเลือกอะไรเลย ความไม่กล้าตัดสินใจของคุณคือผลลัพธ์ที่คนประเภทนี้ต้องการมากที่สุด เพราะตราบใดที่คุณยังไม่เดิน เขาจะไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์ มักมาพร้อมกับการเน้นย้ำถึงผลลัพธ์ด้านลบซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ โดยแทบไม่เคยพูดถึงโอกาส หรือความเป็นไปได้ในเชิงบวก แม้เราจะมีแผน มีข้อมูล หรือมีการเตรียมตัวที่รอบคอบเพียงใด เขาก็จะเลือกมองเห็นเฉพาะสิ่งที่อาจผิดพลาด และขยายมันให้ใหญ่เกินความเป็นจริง วิธีนี้ทำให้เขาดูเหมือนเป็นคนรอบคอบ มีประสบการณ์และคิดไกล ทั้งที่แท้จริงแล้วเขากำลังฉายความกลัวของตัวเองลงบนชีวิตของคุณ อีกสัญญาณที่สำคัญนะครับ คือเขาไม่เคยดีใจกับความสำเร็จของคุณอย่างเต็มที่ คำแสดงความยินดีของเขามักสั้น แข็ง หรือมาพร้อมประโยคต่อท้ายที่ลดทอนคุณค่า อย่างเช่นนะครับ การเตือนให้ระวัง การพูดถึงความไม่แน่นอน หรือการตั้งข้อสงสัยถึงความยั่งยืนของความสำเร็จนั้น ความรู้สึกยินดีของเขานะครับ ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกับหัวใจ แต่เกิดขึ้นเพื่อเพียงรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองว่าเป็นคนมีน้ำใจ ความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์ ยังมักมาพร้อมกับประโยคที่ปิดทางการโต้แย้ง อย่างเช่นนะครับ เราพูดเพราะหวังดีนะ หรือเราเป็นห่วงจริง ๆ ประโยคเหล่านี้นะครับ พี่กิตมองว่ามันไม่ได้ถูกใช้เพื่อสื่อสารความห่วงใย แต่ถูกใช้เพื่อทำให้คุณรู้สึกผิดหากคุณไม่รับฟัง เพราะทันทีที่เราตั้งคำถามหรือไม่เห็นด้วยนะครับ เราจะถูกมองว่าเป็นคนไม่รู้จักบุญคุณ ไม่ฟังคำเตือน และดื้อรั้น วิธีนี้ทำให้เขาสามารถควบคุมบทสนทนาและลดความชอบธรรมในการตัดสินใจของเราได้อย่างแนบเนียนครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มักพบบ่อยนะครับ คือความหวังดีแบบนี้จะมุ่งเป้าไปที่การลดความมั่นใจมากกว่าการเพิ่มศักยภาพ เขาจะไม่ถามว่าคุณวางแผนยังไง ไม่ถามว่าคุณเตรียมรับมือกับความเสี่ยงแบบไหนนะครับ แต่จะตั้งข้อสงสัยในตัวคุณโดยตรงเลย อย่างเช่น คุณไหวเหรอ คุณแน่ใจเหรอ คุณพร้อมแล้วหรือยัง คำถามเหล่านี้นะครับ พี่กิตมองว่ามันไม่ได้ถูกถามเพื่อช่วยให้เราคิด แต่เพื่อฝังความไม่แน่ใจไว้ในใจเราต่างหาก และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ หากเราสังเกตดีๆ เราจะพบว่าหลังจากพูดคุยกับคนประเภทนี้ เรามักรู้สึกหมดพลัง รู้สึกหนัก และรู้สึกไม่อยากเล่าความฝันหรือแผนการของตัวเองให้เขาฟังอีกต่อไป และนี่แหละครับคือสัญญาณทางอารมณ์ที่สำคัญมากๆ เพราะความหวังดีที่แท้จริง ควรทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและได้รับการสนับสนุน ไม่ใช่รู้สึกว่าต้องปกป้องความฝันของตัวเองจากคำพูดของเขา ต่อมาคือสัญญาณสุดท้ายที่ลึกซึ้งที่สุดสำหรับพี่กิตนะครับ คือเราเริ่มได้ยินเสียงของเขาในหัวของตัวเอง แม้ในเวลาที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น เราจะเริ่มเตือนตัวเอง เริ่มกลัว และเริ่มถอยนะครับ โดยใช้คำพูดเดียวกับที่เขาเคยพูดกับเรา หากเกิดจุดนี้ขึ้น แสดงว่าความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์ได้ทำงานสำเร็จไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว เพราะมันไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้เราอีกต่อไป เราจะกลายเป็นคนหยุดตัวเองแทนเขาด้วยอัตโนมัติ การมองเห็นสัญญาณเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่เพื่อให้คุณผู้ฟังเกลียดใคร หรือมองโลกในแง่ร้ายครับ แต่เพื่อให้คุณผู้ฟังรักษาพื้นที่ทางจิตใจของตัวเอง เพราะไม่ใช่ทุกคำหวังดีจะคู่ควรกับการรับฟัง และไม่ใช่ทุกคนที่พูดเพราะเป็นห่วง จะพร้อมยืนข้างคุณในวันที่คุณไปไกลกว่าที่เขาเคยไปถึง ชีวิตของคุณนะครับจึงควรถูกขับเคลื่อนด้วยความเชื่อมั่นของคุณผู้ฟังเอง ไม่ใช่ด้วยความกลัวที่คนอื่นซ่อนไว้ในคำว่าหวังดี จอมปลอม ฟังดูเหมือนจะแรงใช่ไหมล่ะครับ แต่ไม่เลย เพราะโลกแห่งความเป็นจริง สิ่งที่พิกิตเล่ามาทั้งหมดจะเกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสำคัญแค่ไหนก็ตาม จะรวยล้นฟ้า จะมีอำนาจล้นฟ้า ทุกคนก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ครับ จงเตรียมตัวรับมือกับคนประเภทนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
และหัวข้อต่อไปนะครับคือ อันตรายของการเชื่อคำหวังดีผิดคน อันตรายของการเชื่อคำหวังดีผิดคนนะครับ อันตรายของการเชื่อคำหวังดีผิดคนไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเหมือนการถูกทำร้ายตรงๆนะครับ แต่มันค่อยๆก่อตัวอย่างเงียบงันแบบเนียนๆเลย และแทรกซึมเข้าไปในวิธีคิดของเราโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว ในช่วงแรกเราอาจรู้สึกเพียงแค่ลังเล รู้สึกไม่แน่ใจ หรือรู้สึกว่าควรคิดให้รอบคอบมากขึ้น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ ความลังเลนั้นจะกลายเป็นความกลัว และความกลัวจะค่อยๆ กลืนกินความเชื่อมั่นในตัวเอง จนเราเริ่มไม่แน่ใจแม้แต่ในสิ่งที่เราเคยมั่นใจมากที่สุด คำหวังดีจากคนที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้บอกเราว่าเราทำไม่ได้อย่างชัดเจน แต่จะทำให้เรารู้สึกว่าการพยายามอาจไม่คุ้มค่า มันไม่ทำลายความฝันของเราด้วยการห้าม แต่ทำลายด้วยการทำให้คุณเหนื่อยก่อนจะได้เริ่มนะครับ เมื่อคุณฟังซ้ำๆ คุณจะเริ่มลดเป้าหมายชีวิตของตัวเองลง โดยคิดว่านี่คือความเป็นผู้ใหญ่ นี่คือความรอบคอบ และนี่ครับคือการป้องกันตัวจากความผิดพลาด ทั้งที่ความจริงแล้วนะครับ มันคือการยอมแพ้อย่างสุภาพโดยไม่มีใครบังคับ หนึ่งในอันตรายที่ร้ายแรงที่สุดของพิษกิจ คือการที่เราเริ่มไม่เชื่อเสียงของตัวเอง เราจะเริ่มตั้งคำถามกับสัญชาตญาณ การตัดสินใจ และความฝันของตัวเองมากกว่าปกติ จนในที่สุดเราอาจเชื่อคำพูดของคนอื่นมากกว่าประสบการณ์และความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำ เมื่อถึงจุดนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ชีวิตตามสิ่งที่เราต้องการอีกต่อไป แต่ใช้ชีวิตตามสิ่งที่คนอื่นบอกว่าปลอดภัย เหมาะสม และไม่เสี่ยงเกินไป การเชื่อคำหวังดีผิดคนนะครับ ยังทำให้คุณสูญเสียโอกาสโดยที่คุณไม่รู้ตัว โอกาสบางอย่างมีหน้าต่างเวลาที่สั้น หากคุณลังเลนานเกินไปนะครับ มันจะผ่านไปโดยไม่ย้อนกลับมา และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าคุณพลาดอะไรไป เพราะคุณไม่ได้เลือกที่จะไม่ทำ คุณแค่เลือกที่จะรอจนมันสายเกินไป การสูญเสียในลักษณะนี้นะครับ เจ็บปวดกว่าความล้มเหลว เพราะมันไม่มีบทเรียน ไม่มีประสบการณ์นะครับ และไม่มีโอกาสแก้ตัวอีก อันตรายอีกด้านหนึ่งที่มักถูกมองข้ามนะครับ คือการเชื่อคำหวังดีผิดคนทำให้คุณค่อยๆ ปรับตัวเองให้เล็กลง เพื่อไม่ให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ คุณอาจเริ่มไม่พูดถึงความฝัน ไม่เล่าความสำเร็จ และไม่แสดงความทะเยอทะยานออกมาอย่างเต็มที่ เพราะกลัวว่าจะถูกเตือน ถูกตั้งคำถาม หรือถูกลดคุณค่า
สิ่งนี้แหละครับทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเกินจำเป็น และสูญเสียตัวตนที่แท้จริงไปทีละน้อย ในระยะยาวนะครับคำหวังดีผิดคนสามารถเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณได้อย่างสิ้นเชิง คุณอาจเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ แต่ไม่ใช่เส้นทางที่คุณต้องการ เลือกงานที่มั่นคง แต่ไม่เติมเต็ม เลือกชีวิตที่ไม่ผิดพลาด แต่ไม่มีความหมาย และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ คุณอาจเริ่มโทษตัวเองว่าไม่กล้าพอ ทั้งที่ความกล้านั้นถูกบั่นทอนไปตั้งแต่ต้น จากคำพูดของคนอื่นที่คุณไว้ใจ อันตรายอีกด้านหนึ่งคือการที่คุณเริ่มปกป้องคนที่ทำร้ายคุณโดยไม่รู้ตัวนะครับ คุณเริ่มปกป้องคนที่ทำร้ายคุณโดยไม่รู้ตัว คุณอาจบอกตัวเองว่าเขาหวังดี เขาแค่เป็นห่วง และเขาไม่ได้ตั้งใจร้าย ทำให้คุณยอมรับคำพูดที่บั่นทอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยไม่ตั้งคำถาม พฤติกรรมเหล่านี้นะครับทำให้วงจรของการควบคุมทางอารมณ์ดำเนินต่อไปอย่างราบรื่น และทำให้คุณยากที่จะตั้งขอบเขตกับใครก็ตามในอนาคต และเมื่อเชื่อคำหวังดีผิดคนไปนานๆนะครับ คุณอาจเริ่มไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะคุณเคยชินกับการให้คนอื่นชี้นำ คุณจะรู้สึกไม่มั่นใจทุกครั้งที่ต้องเลือก และมองหาคำยืนยันจากภายนอกอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้นะครับทำให้คุณสูญเสียอิสรภาพทางความคิด และทำให้ชีวิตของคุณถูกกำหนดด้วยความเห็นของคนอื่นมากกว่าความต้องการของตัวเอง อันตรายที่ลึกที่สุด คือการเชื่อคำหวังดีผิดคนนะครับ อาจทำให้คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิต โดยไม่เคยรู้ศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองเลย คุณอาจไม่รู้ว่าคุณไปได้ไกลแค่ไหน ไม่รู้ว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน และไม่รู้ว่าคุณสามารถรับมือกับความล้มเหลวได้ดีแค่ไหน เพราะคุณไม่เคยให้โอกาสตัวเองได้ลอง ชีวิตในลักษณะนี้นะครับ อาจดูสงบจากภายนอก แต่ภายในนะครับเต็มไปด้วยความเสียดายที่ไม่มีคำตอบ ท้ายที่สุดนะครับ อันตรายของการเชื่อคำหวังดีผิดคน ไม่ใช่การที่เราล้มเหลวนะครับ แต่คือการที่เราไม่เคยได้เริ่มอย่างแท้จริง เพราะความล้มเหลวสามารถสอนและหล่อหลอมตัวเราได้ แต่การหยุดอยู่กับที่เพราะความกลัวที่คนอื่นมอบให้ จะไม่ทิ้งอะไรไว้เลย นอกจากคำถามว่า ถ้าวันนั้นคุณไม่เชื่อคำพูดเหล่านั้น ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ขอแสดงความดีใจด้วยครับ เพราะคุณกำลังตั้งใจที่จะรับมือกับคนประเภทนี้จริง ๆ อ้าวเราไปเรียนรู้กับวิธีรับมือกับคนประเภทนี้เลย
วิธีรับมือกับความอิจฉาในคราบความหวังดีนะครับ ไม่ได้เริ่มจากการโต้เถียง ไม่ได้เริ่มจากการพิสูจน์ และไม่ได้เริ่มจากการตัดใครออกจากชีวิตอย่างรุนแรง รูปแบบของพิกิตจะเริ่มจากการเปลี่ยนตำแหน่งของคำพูดเหล่านั้นในใจของตัวเองก่อน เพราะความอิจฉาแบบแฝงจะมีพลังต่อเมื่อเราให้มันมีอำนาจในการกำหนดความคิดและการตัดสินใจของเรา การรับมือที่แท้จริงนะครับ จึงไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการไม่แพ้ตัวเองต่างหาก สิ่งแรกที่คุณผู้ฟังจะต้องทำคือการยอมรับความจริงว่า ไม่ใช่ทุกคำเตือนจะมีคุณค่าเท่ากัน และไม่ใช่ทุกคนที่พูดเพราะเป็นห่วงจะเข้าใจเส้นทางชีวิตของคุณจริง ๆ การยอมรับข้อนี้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนหยิ่งหรือไม่ฟังใครนะครับ แต่ทำให้คุณเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริงเลย เพราะตราบใดที่คุณผู้ฟังยังเชื่อว่า ทุกคำหวังดีควรถูกเชื่ออย่างเท่าเทียม คุณจะเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามากำหนดทิศทางชีวิตของคุณโดยไม่รู้ตัวเลย การรับมือที่สำคัญที่สุดคือการฝึกแยกแยะว่า อะไรคือข้อมูล และอะไรคืออารมณ์คำแนะนำที่ดีจะมีเหตุผล มีประสบการณ์รองรับ และเปิดพื้นที่ให้คุณตัดสินใจด้วยตัวเอง แต่คำหวังดีในคราบความอิจฉา จะเต็มไปด้วยความกลัว การคาดเดา และการฉายข้อจำกัดของผู้พูดลงบนตัวคุณ หากคุณฟังแล้วรู้สึกกลัวโดยไม่มีข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้น รู้สึกเล็กลงแทนที่จะชัดเจนขึ้น นั่นไม่ใช่คำแนะนำครับ แต่มันคือภาระทางอารมณ์ที่คุณไม่จำเป็นต้องรับไว้ อีกขั้นตอนสำคัญนะครับ คือการพิจารณาที่มาของคำพูดอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่เพื่อดูถูกใคร แต่เพื่อปกป้องตัวเอง คุณต้องกล้าถามตัวเองว่า คนคนนี้เคยผ่านเส้นทางแบบเดียวกับเราหรือไม่ เขาเข้าใจราคาที่ต้องจ่ายจริง หรือแค่จินตนาการถึงความเสี่ยง เขากำลังพูดจากประสบการณ์จริง หรือพูดจากความกลัวในชีวิตของตัวเอง เพราะคำแนะนำจะมีพลังก็ต่อเมื่อผู้ให้คำแนะนำเข้าใจทั้งความยากและความเป็นไปได้ของเส้นทางนั้นจริง ๆ การรับมือที่หลายคนมองข้ามนะครับ คือการลดการเปิดเผยแผนและความฝันกับคนที่ไม่จำเป็นต้องรู้ คุณไม่จำเป็นต้องเล่าเป้าหมายชีวิตให้ทุกคนฟัง และไม่จำเป็นต้องขอความคิดเห็นจากทุกคน อันนี้พี่กิตขอย้ำเลยนะครับสำคัญมากกับการเล่าบทละครชีวิตตัวเองให้คนอื่นฟัง หลายคนคิดว่ามันเป็นดาบสองคม แต่สำหรับพี่กิตพี่กิตคิดว่ามันเป็นดาบหน้าเดียวเลยแหละครับ เพราะถ้าเราพูดเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟัง ก็ไม่ต่างอะไรกับเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพราะฉะนั้นนะครับ การเก็บบางสิ่งไว้กับตัวเองไม่ใช่การปิดกั้น แต่คือการปกป้อง เพราะความฝันในช่วงที่ยังอ่อนแอต้องการพื้นที่ปลอดภัย มากกว่าการถูกตั้งคำถามซ้ำๆจากคนที่ไม่พร้อมสนับสนุนเราจริง ๆ อีกวิธีหนึ่งที่ทรงพลังมากนะครับ คือการฝึกฟังโดยไม่รับมาเป็นตัวตน คุณสามารถรับฟังอย่างสุภาพ พยักหน้าและขอบคุณ โดยไม่จำเป็นต้องนำคำพูดเหล่านั้นมาเป็นเกณฑ์ตัดสินใจชีวิตตัวเอง การไม่โต้เถียงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการปฏิเสธไม่ให้คำพูดนั้นมีอำนาจเหนืออารมณ์ของคุณ ความนิ่งในจังหวะที่เหมาะสม คือการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนและสง่างามที่สุด
การตั้งขอบเขตทางใจเป็นหัวใจของการรับมือกับความอิจฉาในคราบความหวังดี คุณต้องเรียนรู้ที่จะบอกตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ ว่าความกลัวของคนอื่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ และความไม่สำเร็จของเขาไม่ใช่คำทำนายอนาคตของคุณ เมื่อคุณแยกขอบเขตนี้ได้ คุณจะหยุดแบกอารมณ์ที่ไม่ใช่ของคุณ ต่อไปนะครับ คือการเสริมความแข็งแรงให้เสียงของตัวเอง อันนี้พี่กิตยกให้เป็นหัวข้อสำคัญเหมือนกัน คุณผู้ฟังจะต้องใช้เวลาอยู่กับการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจด้วยตัวเองมากขึ้น ลงมือทำในขณะที่เหมาะสม ทดลอง เรียนรู้ และปรับปรุงจากประสบการณ์จริง เพราะทุกครั้งที่คุณลงมือทำ เสียงของความมั่นใจจะดังขึ้นทันที และเสียงกระซิบจากภายนอกจะค่อยๆ เบาลงโดยอัตโนมัติ ในระยะยาวนะครับ วิธีรับมือที่ทรงพลังที่สุดคือการปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นคำอธิบายแทนคุณ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยคำพูด ไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครด้วยเหตุผล แต่ใช้การเติบโตอย่างต่อเนื่องเป็นหลักฐาน ความอิจฉาในคราบความหวังดีนะครับ จะสูญเสียพลังทันทีที่คุณไม่หยุดเดิน เพราะคนประเภทนี้ไม่ได้กลัวคำอธิบายของคุณ แต่กลัวความจริงที่แสดงออกผ่านการกระทำต่างหาก
สุดท้ายนะครับ การรับมือที่ลึกที่สุดคือการไม่เก็บความขุ่นเคืองไว้ในใจ คุณไม่จำเป็นต้องเกลียดใครนะครับ ไม่จำเป็นต้องโกรธ และไม่จำเป็นต้องเอาชนะทางอารมณ์ครับ เพราะความอิจฉาในคราบความหวังดี คือปัญหาการจัดการตัวเองของเขา ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องแก้ไข ฟังดีๆนะครับ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องแก้ไข และการปล่อยวางอย่างมีสตินะครับ จะทำให้คุณเป็นอิสระจากวงจรนี้อย่างแท้จริงครับ ชีวิตของคุณนะครับมีค่ามากเกินกว่าจะถูกกำหนดโดยความกลัวของคนอื่น และความฝันของคุณไม่ควรถูกลดทอนเพื่อรักษาความสบายใจของใครบางคน วิธีรับมือกับความอิจฉาในคราบความหวังดี จึงไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการเลือกเดินต่ออย่างมั่นคง โดยไม่ยอมให้เสียงกระซิบใดๆมาหยุดคุณจากการเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เดี๋ยวพี่กิตจะสรุปเนื้อหาทั้งหมดให้ฟังนะครับเผื่อคุณผู้ฟังท่านไหนยังงงยังสับสนกับบทความนี้อยู่ พี่กิตพูดวนไปวนมาหรือเปล่าเอาเดี๋ยวพี่กิตจะสรุปให้ฟังเลยก็แล้วกัน ตลอดเนื้อหาทั้งหมดนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรเข้าใจให้ชัดคือ ความอิจฉาที่อันตรายที่สุด ไม่ได้มาในรูปของคำด่า ไม่ได้มาในรูปของการต่อต้านอย่างเปิดเผยนะครับ แต่มาในรูปของคำหวังดีที่ฟังดูมีเหตุผล ดูเป็นห่วง และดูเหมือนจะปกป้องเราจากความผิดพลาด ความอิจฉาในลักษณะนี้ไม่ต้องการทำลายเราในทันทีนะครับ แต่มุ่งหมายให้เราหยุดเดิน ชะลอความฝัน และลดศักยภาพของตัวเองลงอย่างเงียบงัน เงียบงันแบบเนียนๆเลย คนที่แกล้งหวังดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเลวโดยตั้งใจ แต่เป็นคนที่ยังจัดการกับความกลัว ความรู้สึกด้อยค่า และความไม่พอใจในชีวิตของตัวเองไม่ได้ เขาจึงเลือกปกป้องอารมณ์ของตัวเอง ด้วยการเตือน การตั้งข้อสงสัย และการฉายข้อจำกัดของตัวเองลงบนเส้นทางของเรา เมื่อเราเชื่อคำพูดเหล่านั้นโดยไม่ทันระวัง คุณผู้ฟังจะเริ่มไม่เชื่อเสียงของตัวเอง พลาดโอกาสสำคัญ และใช้ชีวิตในกรอบที่เล็กลง เพื่อไม่ให้ใครรู้สึกไม่สบายใจ
สัญญาณของความหวังดีที่ไม่บริสุทธิ์นะครับ มักไม่ได้ชัดเจนในครั้งแรก แต่จะค่อยๆ แสดงออกผ่านความไม่ยินดีกับความสำเร็จของคุณคำเตือนที่ทำให้คุณกลัวมากกว่าชัดเจน และคำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหากไม่รับฟัง เมื่อปล่อยให้คำเหล่านี้สะสมนานๆเข้า มันจะกลายเป็นเสียงในหัวที่หยุดคุณแทนคนพูด โดยไม่รู้ตัวครับ การรับมือกับความอิจฉาในคราบความหวังดี จึงไม่ใช่การเถียง ไม่ใช่การพิสูจน์ และไม่ใช่การตัดใครออกจากชีวิตอย่างรุนแรง แต่คือการเลือกอย่างมีสติว่า เสียงไหนควรฟัง เสียงไหนควรปล่อยผ่าน การตั้งขอบเขตทางใจ การลดการเปิดเผยความฝันกับคนที่ไม่จำเป็น และการให้ผลลัพธ์เป็นคำตอบ คือวิธีที่ทำให้เราเดินต่อได้โดยไม่ต้องแบกความกลัวของคนอื่นไว้บนหลัง สุดท้ายนะครับ ชีวิตของเราไม่ควรถูกกำหนดโดยความไม่กล้าของใครบางคน และความฝันของเราไม่ควรถูกลดทอนเพียงเพื่อรักษาความสบายใจของคนรอบข้าง คนที่หวังดีกับเราจริงจะอยากเห็นเราเติบโต แม้เราจะไปไกลกว่าเขา แต่คนที่อิจฉาจะเรียกความกลัวของตัวเองว่าความหวังดี และพยายามทำให้เราหยุดในจุดที่เขายังยืนอยู่ และการตระหนักรู้ความแตกต่างนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางคิด และเป็นก้าวสำคัญของการใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเองอย่างแท้จริงครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับบทความในหัวข้อ ความอิจฉาที่ซ่อนอยู่ในคำว่าหวังดี ใครฟังมาถึงตรงนี้พี่กิตต้องขอบคุณมากๆครับ ที่อยู่กับเราจนจบเลย ถ้าใครไม่อยากพลาดบทความดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่กิตจะลงให้ฟังในทุกๆวัน